ไปมัว มีอยู่แค่ตัวรู้ตัวเห็นของมึงนี่มันไม่ผ่านนะ อืมใช้ไม่ได้ มึงไม่ตรัสรู้ว่ามีอยู่แค่ตัวรู้ตัวเห็นคลายแค่ตัวรู้ตัวเห็นน่ะ นั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มึงต้องเต็มที่หน่อยไม่ได้คลายออก คลายออกจากตัวคลายเองคลายทิ้งคลายเอง ไม่ถอยจากไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง
不不要不
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ลูกพร้อมกันเลยทั้งสังสารวัฏพร้อมกัน
不一
ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
断除断除一
พร้อมกัน
同步
นอกใน
外面
ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
不减
ตัดและตัดช่วยพร้อมกัน
你断你断除你也不这个也是
ถ้าไม่อยู่ถ้ามันเพลินๆอยู่แค่ตัวรู้ตัวเห็นเนี่ยมันก็
方
เดี๋ยวลำบากมันจะลำบากจะรับวิบากตลอดทั้งตัวมันเองกับวิบาก และไหนจะไปเชื่อมต่อกับวิบาก และในสุดก็คือลำบาก
一样
ถ้ามึงมีแต่ตัวรู้ตัวเห็นมึงยิ่งกว่าตัวรู้ตัวเห็นไม่ได้ยังไงมึงก็ลำบาก
是
เพราะตัวรู้ตัวเห็นเองก็เป็นตัววิบากในตัวมันเอง
是
แล้วไหนมันจะไปเชื่อมต่อกับวิบากสังสารวัฏอีกสรุปสรุปแล้วก็วิบากบวกวิบาก มันก็
业障
คำตอบก็คือลำบาก ถ้ามึงอยู่แค่ตัวรู้ตัวเห็นของมึงมึงลำบากแน่นอน แล้วมึงก็ลำบากอยู่แล้วอย่างนั้นน่ะ อันสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ก็เรื่อยๆมันจะได้นอกเหนือตัวรู้ตัวเห็น มันจะได้ คลายทิ้งคลายเองคลายไม่เอาคลายเองบานทิ้งบานบานไม่เอาบาน
要开，就不要丢。
มันจะเป็นผลต่อสังสารวัฏร่วมกัน
这样子的
เรียกว่าคลายและคลายช่วยไปด้วยกันคลายช่วยดุช่วยไปด้วยกัน
不
พร้อมกันเลยทุกอนุโลกธาตุเลยลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาแล้วไม่เอา
关
มันเต็มที่หน่อยนุสติ แห่งการล้างในนุสติเอง ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเต็มที มันจะกลายเป็น แบกวิบากอยู่นั่นลูก ตัวรู้กับวิบาก เป็นทั้งตัวกรรมและตัว เวรเลยตัวรู้เนี่ย จะตรัสรู้ยังไงเล่าจะล้างตัวรู้ยังไงสิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่ไปเจริญมันอีก มีก็มีไปตัวรู้ตัวเห็นเนี่ยแต่มึงไม่ต้องไปเจริญมัน สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน จะใช้กันแบบไหนอุปโลก ใช้กันอย่างไรก็สรุปล้างไปด้วย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยสรุปล้างไปด้วย ไม่ถอยจากไม่เอง ไม่เกี่ยวก็ถอยจากตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่แค่ทิฏฐิว่าไม่เกี่ยวไม่ใช่แค่ทิฏฐิว่าไม่ไม่ไม่ ไม่ก็ถอยจากไม่เอง เป็นทิฏฐิที่สละทิฏฐิเอง แล้วก็พร้อมกันเรียกว่าตรัสรู้พร้อมพร้อมกันทุกอนุโลกธาตุเลยสังสวัสดเลย เรียกว่าตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยทั้งตัดและตัดช่วยพร้อมกันไป ไม่ก่อนไม่หลัง เนื้อหาดั้งเดิมแท้จริงเนี่ยมันไม่มีก่อนไม่มีหลังที่มันมีก่อนมีหลังก็เพราะมันมีโมหะ โมหะมันกำหนดขึ้นโมหะมันอุปโลกขึ้น สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันไม่มีก่อนไม่มีหลัง มันไม่เกี่ยวกับนอกไม่เกี่ยวกับในเพราะว่ามันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง แต่พร้อมกันไปมหากรุณาคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน ยุติตัวยุติช่วยไปด้วยกันจบตัวจบช่วยไปด้วยกัน ทำไมนุสติล้างไม่นุสติกันเองดีๆมันก็ตกผลึกอยู่นั่นแหละ ตกผลึกอะ บล็อกอยู่นั่น สตาร์ฟอยู่นั่นตกผลึก เรียกว่าอุปทานผนวกไงอุปทานผนวก อุปทานผนวกรูปผนวกนามอุปทานผนวกจิต อุปทานผนวกสภาวะตกผลึก หนาละมึง อย่างหนาเลยทีเนี้ยพอตกผลึกอะ หนาแน่นไปด้วยสมุทัยอุปทาน สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันเอาอะไรมาเกาะอะไรเอาอะไรมายึดอะไร เมื่อเอาอะไรมาเกาะอะไรเอาอะไรมายึดอะไรมันก็ลำบากทันที สิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองเนี่ย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดหรือไม่ยึดเนี่ย มันมัวไปหลงยึดมัวไปหลงไม่ยึดกันขึ้นมาทีหลังเอง หรือว่าโมหะอุปโลกทิฏฐิอุปโลก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดโลก มาหลงยึดหลงไม่ยึดกันทีหลังเองเรียกว่าอะไรเล่าก็โมหะมันอุปโลกขึ้น โมหะมันสร้างขึ้นโมหะมันอุปโลกขึ้นยึดไม่ยึดยึดไม่ยึด เรียกว่าโมหะทิฏฐิมันอุปโลกขึ้น โมหะมันอุปโลกทิฏฐิขึ้น ยึดไม่ยึดยึดไม่ยึด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ มหากรุณานุสติล้างดีๆ คำว่าอนุสติกับนุสติ ประโยคไหนมันฟังแล้วมันลื่นกว่ากันวะ อันนั้นสู้ คำว่านึกถึงคำว่าระลึกถึง ประโยคไหนมันฟังแล้วมันลื่นกว่ากันวะ นึกถึงคิดถึงระลึกถึง มึงอย่าไปติดภาษาอะไรให้มากมายนะ กูอะ มาปรับภาษา มาใช้บัญญัติมาปรับบัญญัติให้ฟังแล้วให้มันง่ายๆเนาะ อยู่ที่มหากรุณาโน่นทุกอย่าง เขาบอกว่าทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วโลกสิ่งที่มัน สรุปล้างอยู่แล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นมหากรุณาไปทันที ล้างในล้างนอกพร้อมกันไป ไม่งั้นเดี๋ยวมึงก็จะไปอยู่แค่ ล้างถ้วยล้างชามล้างบ้านล้างช่องล้างห้องล้างหอ ล้างหาอะไรของมึงอยู่นั่นนะเออเยาะอยู่นั่น ทุกอย่าง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันจะคลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันไป ยุติตัวยุติเองพร้อมกันไปลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันยุติตัวยุติเองพร้อมกันไปมันจบตัวจบเองพร้อมกันไป มันละแม้กระทั่งตัวละเองพร้อมกันไปเลยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ย มันยุติแม้กระทั่งตัวยุติเองพร้อมกันไปเลยลูก มันไม่ใช่สิ่งที่จะไปค่อยเริ่มค่อยจบกันแบบไหนอีกแล้ว มันไม่ใช่เป็นระบบเกิดดับ มันไม่ใช่เป็นระบบเกิดดับ มันไม่ใช่เป็นระบบค่อยเริ่มค่อยจบ มันไม่ใช่ระบบ มันไม่มีระบบ มันไม่ใช่การค่อยเริ่มค่อยจบมันไม่ใช่การค่อยเกิดค่อยดับมันไม่เป็นระบบมันไม่ใช่ระบบ มันไม่จัดว่าเป็นระบบ มันไม่ได้จัดว่าเป็นมรรคผลนิพพานอย่างที่คิด มันไม่จัดว่าเป็นอะไร สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันยุติแม้กระทั่งตัวยุติเองมันไม่จัดว่าเป็นอะไร มันไม่จัดว่าเป็นมรรคผลนิพพานด้วย มันไม่จัดว่าเป็นมรรคผลนิพพานอย่างที่คิดอย่างที่ทิฏฐิมันกำหนด มันหาตรัสรู้ไม่มรรคผลจริงๆมรรคผลนิพพานจริงมันไม่มีหรอกลูก ที่มันมีมันมีแต่ความหลง ถ้าไม่มีความหลงมรรคผลนิพพานไม่มีหรอก เพราะมันมีความหลงนั่นแหละมันถึงได้มรรคใครมรรคมันอยู่นั่น นิพพานใครนิพพานมันอยู่นั่นมรรคใครมรรคมันผลใครผลมันอยู่นั่น อย่าบอกมึงให้เลย มันไม่มีความหลงอะมรรคผลนิพพานก็ไม่มี สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
Thứ nó không liên quan,
เนี่ย
cái không liên quan này.
不选择，
มันจะยุติแม้กระทั่งตัว ยุติเองให้ทั้งหมดลูก
Nó dừng ngay cả toàn bộ
บางทีจะไปหลงนั่นหลงนี่หลงอะไรก็ตามที
khỏi cái gì bỏ không có bất kể là cái gì.
แม้แต่การที่จะไปหลงยุติมันเนี่ยมันก็จะ
我们在
ยุติให้ทั้งหมด ลูกยุติตัวยุติเอง
Nó dừng những cái gì
他会去到不自上自身
มันจะล้างแม้กระทั่งตัวหลงไปคอยยุติ
ngay cả những cái ảo tưởng đi cố dừng,
ขนาดไปคอยยุติมันก็ยังหลงเลย ลูก
nó vẫn còn ảo tưởng
หลงไปคอยยุติ
cái mà đi cố dừng
ยุติตัวยุติเองที่มันจะได้หยุดหลงจะได้เลิกหลงยุติอะไร
cái gì kết thúc ảo tưởng đấy.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอ
Thứ không có liên quan những cái không liên quan,
ง พร้อมกันลูก ตรัสรู้ช่วยพร้อม
đồng thời
กัน
giác ngộ giúp đồng thời
มหากรุณา เสถียรกันไปไม่ต้องไป
đại từ bi
รอพุทธันดรไหน
tâm đồng thời
อีก
không cần phải chờ vị kỳ nào nữa,
เป็นเนื้อหาของพุทธันดรไปตลอดกาล
cốt tủy của
เลย
mãi mãi luôn,
ไม่ต้องไปรอ ความเป็นพุทธันดรที่ไปตกแต่งขึ้นอะไร
không cần đi chờ là cốt tủy này để mà trang trí lên,
เป็นเนื้อหาที่แท้จริงของพุท ธันดรไปตลอดกาลเลย
là cốt tủy của Phật
สิ่งที่ไม่ เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่
kỳ
เกี่ยวเอง
mọi thứ không có liên quan, chính cái không liên quan.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งเกี่ยว หรือไม่เกี่ยว
Thứ mà nó không liên quan, cả liên quan cả không liên quan.
มันไม่ใช่การที่ไปคอย เริ่มคอยจบอะไรทั้ง
Nó không phải là cái sự cố bắt đầu, sự cố kết thúc cái gì hết.
นั้น มันไม่ใช่การที่จะไปคอย ติดคอยหลุดอะไรทั้งนั้น
Nó không phải là cái sự cố dính, cố thoát cái gì hết.
ให้มันเป็นเนื้อหา ตรัสรู้ช่วยกัน
Là cốt tủy giác ngộ giúp nhau mãi mãi
ไปตลอดกาลเลยลูกไม่ ต้องไปรอวาระตรัสรู้กันตอน
không cần phải chờ thời gian nào để đi giác ngộ.
ไหนอีก เป็นเนื้อหาตรัสรู้ช่วยกันไปตลอดกาลเลย
Giác ngộ mãi mãi luôn.
ไม่ต้องไปยก
Không cần phải nhắc
เนื้อหาการตรัสรู้ให้
cốt tủy sự giác ngộ
ใครที่ไหนอีก
của bản thân ở nơi nào,
ตรัสรู้ช่วยกันไป ตลอดกาลเลยลูก
giác ngộ giúp
就是全部这样子。
ไม่ว่าจะพุทธองค์หรือพุทธสาวก
cho dù là Đức Phật hay là tứ chúng đệ tử của Đức Phật,
สังสารวัฏ ภูมิตรัสรู้ช่วยกันไปตลอดกาลเลย
cõi luân hồi này đã giác ngộ giúp nhau mọi thứ mà không liên quan, chính cái không liên quan cùng nhau liên quan mọi
สิ่งที่ไม่เกี่ยวตัว ไม่เกี่ยวเอง ไปด้วยกันเลยลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึด เองไปด้วยกัน
Không giữ ngay cả chính cái không chính cùng
เลยทุกสิ่งทุกอย่าง
mọi
มัวแต่ไปหลงรอมัวแต่ไปหลงรอมึงรอไหวไหมเล่า
chờ thì có chờ nổi.
嗯，两个人。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างตรัสรู้ช่วยกันไปเลย
无关于不
สรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วยกันไปเลยลูก
总结帮助结束，
มึงไม่ต้องไปรอพุทธันดรไหนท่านั้นมึงรอไหวไหมเล่า
总结这个总结，不要等，等来个不等等发挥总结。
ให้มันเป็นเนื้อหาพุทธันดรไปตลอดกาลเลย
内容、用词、例子，所有的习惯。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่าง
无关于无关于不所有
สรุปล้างไปเรื่อยๆลูกทุกอย่างเท่านั้นแหละ
总结总结所有的总结，
เดี๋ยวมันก็ยิ่งกว่าหนักยิ่งกว่าเบาไปเองหมดภาระไปเอง
这个自发
หมดภาระในหนักในเบาไปเองหมดปริโภทในกายในจิตไปเองหมดปริโภท
自发的
ในสิ่งที่หลงอุปโลกมรรคผลนิพพานไปเอง
它会自发的完成，自发的结束。
อย่าไปติดตัวสำรวมนะไปสำรวมอะไรแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาไปสำรวมมันทำไม
不要主动，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยลูกนะคลายไม่เอาคลาย
不能总
ยึดไม่เอา ไม่เอายึดเองนะ
抓
สละไม่เอาตัวสละเอง ยึดก็ไม่เอาตัวยึดเองทุกอย่างมันไม่เอาตัวไม่เอาเองหมดแหละ
自己的部分所有的不要不要的
บานทิ้งบาน
就是
คลายทิ้งคลาย
分散归
ว่างไม่เอาว่าง
空不要空。
ที่มันเป็นบ้าเป็นบอทุกวันนี้เพราะมันว่างเอาว่างนี่แหละ
这个这个时间很多空。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างลูกอืมนั่นแหละ หมดเยื่อใยกับว่างไม่ว่าง
就是
มัวแต่ไปกำหลงกำหนดว่างไม่ว่างอยู่มันก็เลยคาตัวกำหนดกำอยู่นี่แหละ
要空，
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างลูก
现在无关，
หมดความผูกพัน
无关你们
ทั้งว่างทั้งไม่ว่าง
空还是不空，都是无关。
พร้อมกัน